สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ <laughs> โอ้โหแดดแรงมากเลยค่ะ โมพาทุกๆคนมาดูผักหวานนะคะ ผักหวานนี่พ่อโมรูดใบไว้นะคะ ตอนนี้เขาแตกยอดแล้ว เดี๋ยวโมจะเก็บเอาไปทอดใส่ไข่นะคะ อร่อยมากเลยค่ะ ไปค่ะ ไปช่วยโมเก็บ นี่ค่ะ ยอดสวยมากเลยค่ะ ผักหวานนี่ถ้าสมมุติว่าเราไม่รูดใบนะคะ ยอดใหม่เขาก็จะไม่แตกเนาะ แต่เราอย่ารูดหมดนะคะ เลี้ยงใบไว้นิดนึงเนาะ ใครที่มีต้นผักหวานลองทำดูนะคะ รูดเอาใบแก่ๆเขาออกเนาะ แล้วเขาก็รดน้ำนะคะ เดี๋ยวมันจะแตกยอดใหม่มาให้เราเก็บเนาะ นี่ค่ะ ยอดสวยอ่ะ นี่ อันนี้เป็นผักหวานป่านะ พ่อโมปลูกไว้เนาะ นี่เห็นไหมคะ อืม โอ้ยเงาบัง นี่ค่ะ เลือกเอายอดสวยๆ ไม่ต้องไปหาที่ป่าเลยนะคะ ไม่ต้องซื้อด้วย อืม โห อันนี้ยอดยาว นี่แป๊บเดียว ตอนแรกโมว่าโมจะมารูดใบเนาะ แล้วก็ถ่ายตั้งแต่ตอนแรกนะว่ารูดใบแบบไหนอะไรยังไงเนาะ แล้วเขาก็จะแตกยอด พอมาดูอีกทีพ่อโมเด็ดเรียบร้อยไปแล้ว นี่ ติ้ง <laughs> นี่หน่อยหนึ่ง เดี๋ยวจะเด็ดใบตรงนี้นะคะ มีอีกไหม นี่ยอด ยอดที่ยาวแล้ว ไม่มีแล้วเนาะ อันนี้มันแก่ไปแล้วเนาะ ส่วนอันนี้กำลังสั้นๆอยู่นะคะ ยังไม่เก็บ นี่นะคะ รูดใบเราก็เอาใบแก่ๆอันนี้ออก แต่อันนี้มันยังแก่ไม่เยอะเนาะ เดี๋ยวเอาไว้ก่อนให้ใบแก่ก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยมารูด เพราะว่าถ้ารูดแล้ว ต้องรดน้ำมัน เดี๋ยวมันจะได้แตกออกมาอีกนะคะ นี่ต้นน้อยๆ ต้นไม่ใหญ่ พอได้กินค่ะ ส่วนนี้ก็เป็นถั่วพู โอ้ ฝักสวยอะ เดี๋ยวโมเก็บเอาไปให้ป้าดีกว่า จะได้เอาไปกินเนาะ เพราะว่ากินไม่ทันอะ ฝักสวยมากเลย นี่ ต้นเดียวกินทั้งหมู่บ้านจริงๆ นี่ค่ะ อือหือนี่ นี่ค่ะข้างในนี่อีก โหงามจริงๆเลยกำลังออกดอกอีกนะคะเยอะเลยอะ นี่ค่ะ อยู่บ้านเราก็ดีอย่างนี้เนาะ มีผักปลอดสารพิษให้กิน เห็นไหมโอ้อันนี้แก่ละ ดูดิฝักเล็กๆเต็มเลย นี่ค่ะ เดี๋ยวข้ามไปดูฝั่งโน้น ตรงโน้นต้นหนึ่ง อืม โอ้โหตรงนี้เต็มเลย นี่อัน แก่เร็วนะคะถั่วพูนี่ถ้าเราเลี้ยงไว้ฝักใหญ่ๆเกินไปมันก็ ไม่อร่อยนะคะนี่ฝักรุ่นนี้กำลังดีเนาะ เก็บเลยค่ะ เว้นไว้แค่วันเดียวก็ฝักเบลเลอร์เบอเทอร์เลย ขาวๆอวบๆเลย นี่เขาซุกอยู่ข้างใน นี่ค่ะ อืมอีก มีอีกไหม วันนี้ เกือบเกือบ เกือบได้อยู่เฝ้าต้นโดดเดี่ยวเดียวดาย นี่นะคะหมด โอ้ยหมดที่ไหน หนึ่งอัน นี่ค่ะ แป๊บเดียว <coughs> โอ้ยโอ้ย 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 นี่ค่ะ <laughs> โอ้โหข้างล่างเป็นผักหวานทับกันอยู่ แวะมาดูแปลงผัก ที่พ่อโมปลูกไว้ใหม่นะคะ ตรงนู้นเป็นผักชีนะคะกำลังงอก เดี๋ยวให้ดู นี่ค่ะ กำลังงอกเล็กๆ เต็มเลยนะคะ ส่วนตรงนี้ เป็นแรดิชค่ะโผล่แล้ว นี่ ต้นแรดิช เยอะอยู่นะเนี่ย เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าจะได้กินหัวหรือเปล่านะคะ แรดิช ส่วนนี้เป็นส้มจี๊ดค่ะ ต้นใหญ่มากเลยอ่ะ แล้วก็ดกมากด้วย ดูดิ ลูกเป็นพวงเป็นพวงเลย โอ้ โมไม่ชอบกินมันเปรี้ยวนะคะ แต่เด็กๆแถวบ้านนะชอบมาเก็บเอาไปจิ้มพริกกับเกลือ เริ่มจะเหลืองแล้วนะเนี่ย โอ้ยใครอยากกินมาเก็บเอาที่บ้านโมเด้อ ดกมาก ดูสิ โอ้ โมชอบดมกลิ่นนะคะ แต่โมไม่กินเพราะมันเปรี้ยว มันน่าจะเป็นส้มหวานเนาะ <laughs> เยอะ นี่ค่ะ ดกมากเลย ส่วนนู้นเป็นต้นสตางค์นะคะ ออกดอกแล้ว หอมด้วย ขอให้มีเงินทองไหลมาเทมานะคะ ต้นสตางค์ช่อใหญ่เชียว ก้าจ๋าก้าจ๋า ก้าจ๋าก้าจ๋า กินเปล่า ไม่กินฮะ พูดเพราะๆนะห้ามด่านะด่าไม่ให้กินนะ ก้าจ๋า